สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้ขอพาทุกท่านมาชม ต้นบอนนะครับ กระแสบอนกำลังมานะฮะไม่ใช่บอนยูโรนะครับแต่เป็น ต้นบอนแบบนี้นะครับ บอนสีต่างๆนะครับ ที่ผมมาเสนอในวันนี้ก็คือ เป็นบอน สีดำครับเพื่อนๆครับ นะครับก้านดำแต่ใบ จะสีเขียวนะครับ ครับ ภาษาที่บ้านเรียกว่า กลาดีฮีแตนะครับ กลาดีนั้นแปลว่าบอนนะครับส่วน ฮีแตนั้นแปลว่า ดำนะครับ ก็คือบอนดำนะครับ นี่นะฮะ นะครับหลังบ้านผมเองนะครับแต่ก่อนนั้น สมัยคุณพ่อนะครับก็ซื้อมา ไม่ได้ซื้อหรอกฮะขอเพื่อนบ้านมานะครับหนึ่งต้นมาปลูกไว้ เวลาผ่านไปก็กลายเป็น แบบนี้นะเป็นทุ่งเลยนะครับ นี่เอาออกแล้วนะครับเพราะว่ามันรกเกินไปนะครับ พอ มาถึงยุคนี้นะครับ กระแสบอนนั้นมาแรงมากนะครับ ผมก็นึกขึ้นได้เลยมา ถ่ายให้ชมกันนะครับเนี่ยนะฮะ ก้านจะดำๆแบบนี้นะครับ ขึ้นเยอะเลยครับ ถ้าเราเอามา ลงกระถางนะครับ ก็จะกลายเป็นไม้ประดับนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ สมัยคุณพ่อที่เอามาปลูกนั้น สมัยนั้น ใช้รับประทานนะครับเป็นอาหารนะครับ เอามาแกงนะครับ เอาส่วนก้านนี้นะครับมาแกงนะครับเอามีดปอก เปลือกแล้วก็มีเป็นไส้ ข้างในนี้นะครับแล้วก็ตัด แล้วก็เอามาแกง นะครับ ใส่กุ้ง ใส่ปลานะครับใส่ ต่างๆนะครับ แต่ว่าต้องมี วิธีการทำนะครับ ต้องคนที่ทำต้องมี ความรู้ความสามารถเคยทำหรือ มี เคยเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับการทำแกงบอนนะครับไม่งั้น จะคันครับเพื่อนๆครับ จะคันๆนะครับ ถ้าทำเป็นนั้นจะอร่อยมากนะครับ สมัยเด็กๆก็เคยกินนะครับแต่ ตอนหลัง ไม่ค่อยมีใครทานแล้วนะแกงบอนนะครับ สำหรับบอนดำนะครับ ไม่เพียงแค่ก้าน ใบเท่านั้นนะครับที่สามารถทานได้นะครับ เนื้อครับ เนื้อด้านในนะครับที่เรียกว่า เป็น เผือกหรือเปล่านะครับเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเนื้อนะครับ ที่แตกหน่อนะฮะ ข้างในนะครับก็สามารถที่จะนำมาต้ม มากิน แกงแล้วก็ หั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็ทอดได้ เช่นกันนะครับ สำหรับบอนดำนะครับ มันจะ ขยายกันไป นะครับเป็นทุ่งเลย นะครับ นี่ผมก็ว่าจะนำมาลงกระถางนะครับเป็นไม้ประดับนะครับ สักต้นนะครับนอกจาก บอนดำแล้วก็ยังมีบอนสีเขียวนะครับอันนี้ก็คือมีความนิยมในการรับประทานมายาวนานนะครับ บอน เขียวแบบนี้นะฮะ แกงอร่อยครับ นะแกงกะทินะครับหรือว่า จะต้มจืด น้ำใสนะใส่กุ้งแห้งก็ได้ใส่กุ้งสดก็ได้ นะครับ นี่นะฮะ อันนี้เป็นเขียวนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับก็มี เป็นบอนสี อีเหนาครับ เพื่อนๆครับนี่คืออีเหนานะครับ อีเหนานะฮะนี่ฮะ ปนอยู่ใน ที่รกร้างนะฮะ นี่นะครับ อีเหนาครับเพื่อนๆครับ อีเหนาก็มีฮะ ก็ได้รับความนิยมเช่นกันในปัจจุบันนะครับ นำมาใส่กระถางนะครับ ก็บอนบ้านๆนี้ก็มีอยู่ หลายชนิดนะครับ รู้สึกว่าจะ20กว่าชนิดนะฮะนะครับอีเหนาก็เป็นชนิดหนึ่งอยู่ในนั้นนะฮะ นะครับ อีเหนานะฮะก็ขึ้นเองตามธรรมชาติเหมือนกันนะฮะอันนี้ นะครับ นี่นะครับ สำหรับบอนนั้นก็จะเติบโตดีในที่ร่มนะครับ ดิน ร่วนนะครับดิน อมน้ำแล้วก็ชอบน้ำนะครับดิน เหนียวหรือว่าดินร่วนนะครับ ก็บอนจะ เจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ดีนะครับ อันนี้อยู่ใน แซมในกลุ่มของ ใบชะพลูนะฮะนี่ชะพลูนะ ก็เยอะเหมือนกันนะชะพลูนะครับ วันใดที่รู้สึกอยากกินขึ้นมาผมก็จะมาเด็ด ใบชะพลูนะ ทำเป็นเมี่ยงคำนะครับ นี่นะฮะ เป็น หลังบ้านนะครับ เดี๋ยวจะหาต้นสวยๆนะครับมา ใส่กระถางนะครับสักต้นนะครับ สำหรับบอนดำนี่นะฮะ นี่ผมถอนให้ดูนะฮะ นี่สามารถที่จะ นำมาปลูกได้เลยนะครับ นี่นะฮะ นำมาปลูกได้เลยหรือว่าถ้าไม่อยากลงดินลงกระถางเอามาแช่น้ำก่อนก็ได้ครับ เอามาแช่น้ำแล้วก็ ให้รากมันแตกในน้ำ นะครับ มันจะเริ่มเติบโตในน้ำได้นะครับ โดยไม่ต้องอาศัยดินนะครับ หรือว่าจะปลูกในดิน ก็ได้เช่นกันนะครับ ส่วนนี้นะฮะที่ว่าผมบอกว่าเป็น เอามา ต้มกินนะครับ เหมือนกับมันต้มนะ หรือเอามาแกงก็ได้นี่ยังเล็กอยู่นะครับ ก้านก็เอามาแกงนะครับ นี่นะครับบอนดำนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สำหรับบอน นะครับ ที่ได้รับความนิยมอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ขอบคุณครับ